ชนประทานตั้งปณิธานเดียวกัน ด้วยการยึดมั่นในแนวทางเจ็ดประการ เพื่อสร้างความพึงพอใจ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ KIDs ดีมีสาระกับ RIO สิบห้า นะครับทาง RIO สิบห้า Live นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับนายปิยพงษ์ขยายแก้วนะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองนะครับโครงการชลประทานภูเก็ตครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักอ่างเก็บน้ำทั้งสามอ่างเก็บน้ำนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งได้จัดทำเป็นวิดีโอคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำบางวาดนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองกระทะนะครับ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญรับชมวิดีโอได้เลยครับ
จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย มีขนาดพื้นที่ สี่ร้อยสามสิบหกจุดสามสาม ตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น สาม อำเภอ คือ อำเภอเมืองภูเก็ต อำเภอกระทู้ และอำเภอถลาง โดยมีเพียงจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นเกาะ ในทะเลอันดามันด้านฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรมลายู ซึ่งเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกิจกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งจำเป็นต้องมีปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคในปริมาณมาก จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยอย่างมาก และมีอัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปี จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับโลก ซึ่งโครงการชลประทานภูเก็ต มีแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับผลิตน้ำเพื่อการประปาในปัจจุบัน สาม แห่ง หนึ่ง อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โครงการชลประทานภูเก็ต กรมชลประทาน ได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำก่อสร้างเป็นเขื่อนดินยาวประมาณ แปดร้อยแปดสิบ เมตร สูงประมาณ สามสิบ เมตร สันเขื่อนกว้าง แปด เมตร ความจุที่ระดับน้ำสูงสุดประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร และมีความจุที่ระดับน้ำเก็บกักประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การ เจ็ดจุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตร อาคารระบายน้ำล้นเป็นแบบชนิด Side Channel Spillway มีถนนรอบอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ เป็นจุดชมทัศนียภาพที่สวยงาม มองเห็นเขาพระแทวและเขาพารา สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ โอบล้อมด้วยผืนป่าสองข้างทาง เหมาะในการเดินวิ่ง ออกกำลังกาย และปั่นจักรยาน มีพืชพันธุ์ไม้หลากหลายสายพันธุ์ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ มีการจัดสรรน้ำให้กับการประปาส่วนภูมิภาคในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนพฤษภาคม จำนวน สี่จุดสามเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี สอง อ่างเก็บน้ำบางวาด อ่างเก็บน้ำบางวาดตั้งอยู่ที่ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการเพิ่มระดับกักเก็บ โดยการเพิ่มความสูงของทำนบดิน จากความจุเดิม เจ็ดจุดสามหนึ่ง เป็น สิบจุดสองศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นน้ำใช้การ เก้าจุดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ลักษณะโครงการเป็นเขื่อนดินถม ความยาวสันเขื่อน เก้าร้อย เมตร อาคารระบายน้ำล้นเป็นแบบชนิด Morning Glory ซึ่งมีการจัดสรรน้ำให้กับการประปาส่วนภูมิภาค และการประปาเทศบาลนครภูเก็ต ในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนพฤษภาคม รวมทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี สาม อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลักษณะโครงการเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว ความยาวสันเขื่อน แปดร้อยเจ็ดสิบ เมตร อาคารระบายน้ำล้นเป็นแบบ Side Channel Spillway มีความจุเก็บกัก สี่จุดหนึ่งสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การ สามจุดเก้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีการจัดสรรน้ำให้กับการประปาส่วนภูมิภาคตลอดทั้งปี รวม สี่จุดสามแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และให้เทศบาลตำบลฉลองในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนพฤษภาคม รวม ศูนย์จุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี รวมทั้งสิ้น สี่จุดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการชลประทานภูเก็ต ยังมีอีกหนึ่งโครงการซึ่งมีความสำคัญที่ช่วยสนับสนุนน้ำดิบให้กับอ่างเก็บน้ำบางวาด นั่นคือ โครงการระบบสูบน้ำบางใหญ่บางวาด ซึ่งสามารถสูบน้ำมาเติมในอ่างเก็บน้ำบางวาดในช่วงที่มีปริมาณน้ำในคลองบางใหญ่มากเกินความจำเป็น เพื่อเก็บกักไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งสามารถเติมน้ำมาสูบได้ถึงประมาณ แปดถึงสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปแนะนำอ่างเก็บน้ำทั้งสามอ่างเก็บน้ำของเรานะครับ แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้รับความรู้ได้รับประโยชน์นะครับจากคลิปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับรายการ KIDs ดี มีสาระกับ RIO สิบห้า นะครับทาง RIO สิบห้า Live ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ